We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. And we ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end you will just like a
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผม Diamond เอ็กซ์ ดี กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เกมอะไรไม่รู้นะฮะ ผมอ่านไม่ออกนะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยนะครับ ก็นี่ก็ด่านที่หนึ่งนะครับผม อ๋อ เฮ้อ เฮ้อ เอ้า กดตรงไหนวะ โฆษณาขึ้นอะไรนี่ โอเคกดตรงนี้ แล้วไงต่อ เออ อันนี้เกมบ้าอะไรวะเนี่ย เราก็อยู่ด่านที่สองนะครับผม นะ หือ กดตรงไหนวะ มันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย เอ้า อยู่ตรงไหนเนี่ย ขอดูเฉลยก่อนนะครับผม กูอดกูกดเที่ยวไม่ได้อีกแล้ว ดูเฉลยดิ ฮะ อะไรวะ ด่านที่สาม อะไรวะมึงพูดโทรศัพท์แล้วมึงตลกเนี่ยนะ ฮะ อะ เอ้าเฮ้ย อันที่ด่านที่สี่เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเมืองเนาะ ให้กดอะไรเนี่ย นี่อันนี้ก็ซิล่าเหรอวะ แฮมสเตอร์ เอ่อ ให้จบเลย เฮ้ย ไวจังวะ ให้ดูได้ไหมนี่ คืออะไรเนี่ย อืม อือฮึ ก็มาต่อกันที่ด่านที่ห้าเลยนะ อะไรวะกูกดที่อะไรวะ ครับผม ให้กดอะไรเนี่ย
No.
ฮะ คืออะไรวะ เอา เอา เอาอีกเอา เอาสรุปมึงจะเอาอะไรกันแน่เนี่ย อืม อืม กูงง ผมขอดูเฉลยนะผม ผมก็ขอไปเล่นเล่นด่านเป็นด่านสุดท้ายนะครับผม ให้กดอะไรเนี่ยไหนแล้วมาผมขออนุญาตดูเฉลยนะผมอันนี้กูจะเลยกูจะดูแต่เฉลยเหรอวะเนี่ย อือฮะ ก็คลิปนี้ เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ก็คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขอบครับบ๊ายบาย